เย้ หลังจากที่หนึ่งปีที่เราไม่ได้ลงคลิปกันไปทางช่อง YouTube นะครับ เกี่ยวกับเรื่องบ่อปลาของมือใหม่หัดทำอย่างผมนะครับ ซึ่งก็โดนไปหลายสตังค์เหมือนกัน อาจจะไม่เท่าเพื่อนๆคนอื่นเขานะครับ แต่ต้องบอกว่าคลิปล่าสุดที่ทำลงไปก็คือว่า พูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาน้ำเขียวสำหรับบ่อปลาคราฟนะครับ ซึ่งก็มีคนดูเป็นที่น่าพอใจก็ประมาณหมื่นกว่าคนนั่นเองนิดๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆสำหรับผมก็ happy แล้วนะครับ แต่จะมาบอกว่าคลิปเนี้ยตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่ได้ใส่น้ำยาหรือว่าไม่ได้ใส่ตัวช่วยที่ทำให้น้ำใสเลยแม้แต่หยดเดียวนะครับ ซึ่งบ่อบ่อปลาเนี่ยก็น้ำใส ตลอดเลยไม่เคยขุ่นเลยนอกจากแบบบ่อไม่ได้ล้างนะครับ แต่ณตอนเนี้ย วันนี้เป็นวันที่เราปล่อยน้ำออกนะครับ อันนี้เพิ่งเพิ่งจะ เพิ่งจะหยุดปล่อยไปเพราะว่าบ่อเนี่ยไม่ได้ล้างมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ บ่อปลาของผมก็ไม่ใหญ่มากครับ ก็ กว้างประมาณ สาม กว้างกว้างสองเมตรกว่า ยาวยาวสี่เมตรนะครับ แล้วก็ลึกประมาณ เมตรแปดสิบนะครับ ก็ เลี้ยงปลาอยู่แปดตัวนะครับ ซึ่งบ่อกองเนี่ยก็ใส่ไว้ประมาณสามช่องนะครับ ช่องแรกเนี่ยก็ เปิดให้ดู ปั๊บช่องแรกก็เป็นแบบนี้ แล้วค่อนข้างสกปรกกันเลยทีเดียว นี่ ส่วนส่วนช่องที่สอง ช่องที่สองนี่ก็เป็นกอง แล้วก็จริงๆใส่ไอ้เม็ดเม็ดอะไรไปเราก็ไม่ค่อยเก่งเนาะแล้วก็อย่างที่บอกคือมือใหม่ส่วนช่องที่สามนี่จะเป็นช่องของ ยู วี นะครับ หลอด ยู วี แต่ไอ เขาเรียกว่าไอเนี่ยมันไหลไปอยู่ช่องนี้หมดแล้วนะครับ สิ่งที่เราค้นพบหรือว่าไปดูจากคลิปของพี่ๆท่านอื่นมาก็คือว่า เราต้องหาอะไร มากางหรือว่าทำหลังคาเนี่ยให้ให้บ่อปลาของเรา ซึ่งตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้น้ำใสอย่างดีเลย ถ้าบ่อปลามันมันมีร่มอยู่บ้างนะครับ ไม่ได้อยู่กลางแจ้งตลอดเวลา ลองสังเกตดูสำหรับบ่อของท่านใดที่อยู่กลางแจ้งตลอดทั้งวันเลยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วบ่อจะน้ำเขียว ซึ่งบ่อผมเองเนี่ย เดี๋ยวให้ดูบ่อผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ มีร่มบัง ทั้งบ่อ เพียงแต่ว่ามีร่มบังแค่ครึ่งบ่อเท่านั้น ก็จะโดนแดดแค่ช่วงเช้าถึงเที่ยง ส่วนช่วงบ่ายเนี่ยก็จะไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็มีร่มบังด้วย ส่วนวันไหนที่ฝนตกเนี่ย เราก็จะเดนปล่อยน้ำออก แล้วก็ให้น้ำจากท่อประปาเนี่ย มันไหลเข้าบ่อ นะครับปลาก็สุขภาพดีแข็งแรงตั้งแต่เลี้ยงมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ย ไม่มีตัวไหนตายเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ยังเห็นได้ชัดเลยตัวสีส้มเนี่ย ตัวเนี้ย ตอนเอามาใหม่ๆเนี่ยมันยังตัวเล็กมากๆเล็กประมาณขนาดแค่แบบ ประมาณเนี้ยคืบเดียวแต่ตอนนี้มันตัวใหญ่มากซึ่งปัญหาของผมนะตอนนี้คือปลาผมกลัวคน นะครับ พยายามฝึกแล้วยังไงมันก็ไม่หายกลัว ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีวิธีการยังไงบอกผม เข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็นบ่อของผมเดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้าเราจะมาดูกันว่า อ่า มีอะไรใหม่ๆเป็นข้อมูลเกี่ยวกับมือใหม่อย่างอย่างเราเนี่ยอย่างผมเองผมก็เป็นมือใหม่นะครับไม่ใช่ไม่ได้เก่งอะไรเรื่องบ่อปลามากก็ทำไปเรื่อยครับ ใครต้องการสอบถามอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
เพื่อนๆกด subscribe เข้ามาด้วยนะ